เหรียญสิบบาทมาอีกแล้ว อันนี้เป็นเหรียญพระเศียรเล็กนะ อ่าจะเหรียญสองสีข้างในจะเป็นสีทองข้างนอกสีเงินนะ อ่ามีรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะ พ่อหลวงของเรานะครับ อ่า ดูขอบล่างนะนี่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 อ่านี่นี่นี่ ข้างบนจะชิดหน่อยนะนี่ก็เหรียญหายากนิดนึงนะ น่าจะเป็นภูมิพลอดุลยเดชนะครับ รัชกาลที่เก้านะ เป็นเหรียญสองสีที่หายากชนิดหนึ่งแล้วนะ เป็นเหรียญพระเศียรเล็กนะใครมีก็เก็บสะสมไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบใช้นะ อ่าทีนี้ ลองลองลองดูตรงนี้ลองดูตรงนี้อ่ะนี่นี่ลองส่องดู เห็นไหม ความห่างความชิด เห็นไหมเห็นไหมขอบจะมีปิ้นนิดนิดนึง นะอันนี้ก็จะหายากแล้วล่ะ อ่าทีนี้มาดูข้างหลังกัน ครับ ก็เหมือนเดิมนะครับนี่คือคำว่าประเทศไทย แต่ตรงนี้ก็จะเป็นอักษรเบลพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด สิบ บาท ภาษาบาทภาษาไทยนะเลขไทยแต่ตอนนี้ประเทศสิบบาทภาษาอังกฤษนะ ก็เหมือนเดิมถ้ามีเรือจอดอยู่แถวนี้นี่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  อูเหรียญนั้นมีราคาน่าดูแล้วตรงนี้นี่เห็นเมฆไหม เมฆแถวนี้แหละ ที่ก็กำลังเสาะแสวงหากันอยู่ นะ ก็ถ้าใครเห็นใครเจอก็แปลกๆก็เก็บสะสมไว้แล้วกันนะ อย่าเพิ่งรีบใช้นะ อ่าตอนนี้ก็ อันนี้นี่นี่อ่ะอักษรเบลอักษรเบลนี่ อักษรเบลนะตรงนี้ สำหรับผู้พิการทางสายตานะ อ่าขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะ